เรื่องพลาล่าผี โดยเฉลิมก้อนแก้ว ผมได้รับจดหมายเชิญจากชมรมศึกษาวิทยาศาสตร์ทางจิตเพื่อให้ร่วมเดินทางไปเขียนและทำข่าวพิสูจน์เรื่องดวงวิญญาณที่จังหวัดสระบุรีชมรมนักจับผีนี้ประกอบไปด้วยนายแพทย์นักวิทยาศาสตร์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยรวมทั้งผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องลึกลับส่วนผมนั้นไปในนามนักเขียนของสำนักพิมพ์การไปครั้งนี้ของผมจึงเป็นการท้าพิสูจน์ถึงเรื่องดวงวิญญาณว่ามีจริงหรือไม่เชิญติดตามดูสิครับ พอถึงวันนัดหมายผมก็ไปพบกับทุกคนในชมรมอ้าวช่วยกันขนของขึ้นรถได้แล้วผมสังเกตเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่พวกเขาเตรียมมาด้วยก็อดนึกหวาดๆอยู่ในใจไม่ได้เพราะมันมีตั้งแต่กล้องถ่ายวิดีโอกล้องถ่ายรูปขนาดใหญ่ฟิล์มไวแสงหลายม้วนเครื่องตรวจวัดคลื่นกระแสไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟอัตโนมัติสายเคเบิลปืนลูกซองยาวพร้อมกระสุนอาบยาสลบปืนยิงพลุส่องแสงจะไปจับผีหรือจะไปทำสงครามกับผีกันแน่วันนี้อ้าวน้อยมาแล้วเหรอนักเขียนก็มาว่างานนี้ครับผมเอออาจารย์ครับทำไมต้องไปจับผีที่สระบุรีด้วยล่ะครับอ้อที่สวนพฤกษศาสตร์ผู้แคน่ะมีดวงวิญญาณหนึ่งเที่ยวหลอกหลอนผู้คนแถวนั้นเป็นประจำยิ่งเป็นพวกนักท่องเที่ยวด้วยแล้วจะถูกหลอกหลอนจนนอนกันไม่ได้ทีเดียวมันเป็นอะไรครับอาจารย์ที่เขาว่ามีวิญญาณสิงอยู่มันเป็นบ้านพักรับรองแล้วอาจารย์คิดว่าจะจับตัวผีได้เหรอครับมันไม่มีร่างกายเหมือนเรานะครับอาจารย์ได้สิเรามีเครื่องมือไฟฟ้าที่จะสะกดวิญญาณไว้ได้ไปเถอะนะเดี๋ยวก็รู้เองแหละ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วรถตู้คันใหญ่ก็พาทีมพลานล่าผีออกจากกรุงเทพมุ่งไปยังสระบุรีทันทีสระบุรีพอรถแล่นมาถึงแยกหินกองเท่านั้นฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะตกก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักก็มาถึงที่หมายก็ค่ำพอดีเจ้าหน้าที่ของสวนพฤกษศาสตร์ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีจอดทางโน้นเลยครับซ้ายไป และพาพวกเราเข้าไปพักยังบ้านรับรองที่ว่าผีดุนั่นแหละพวกเราคุยเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่พูดถึงการมาจับผีอีกเมื่อมาถึงที่หมายแล้วก็ช่วยกันติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆอย่างเร่งรีบบ้านพักรับรองเป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนโล่งมีห้องพักอยู่สี่ห้องรอบๆบ้านลานกว้างมีต้นไม้ขึ้นรอบตัวบ้านดูๆแล้วก็น่ากลัว วางตัวดักจับคลื่นกระแสไฟฟ้าเอาไว้ตรงมุมห้องนั้นอีกชุดนะประทีปครับผมเออเดี๋ยวน้อยช่วยวางสายไฟฟ้าแรงสูงเอาไว้รอบๆตัวบ้านด้วยนะครับอาจารย์เมื่อตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างจนเสร็จสรรพแล้วก็จัดกลุ่มให้คนแยกกันไปนอนแต่ละห้องห้องละสามคนและได้ตกลงกันไว้แล้วว่าหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับใครก็ให้ใช้สัญญาณสองอย่างคือ หนึ่ง ร้องขอความช่วยเหลือออกมาดังๆ สอง ให้ยิงพลุส่องแสงออกทางหน้าต่างแล้วพรรคพวกจะได้เปิดเครื่องมือต่างๆช่วยจับวิญญาณ ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อมีเสียงดังโครมพร้อมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากห้องที่สองด้านขวามือช่วยด้วยช่วยด้วยมันเอาแล้วหมอวิชิตกับอาจารย์มนูรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วผมหัวใจเต้นตูมๆไม่เป็นจังหวะรีบคว้ากล้องถ่ายรูปที่เตรียมมาวิ่งไปสมทบกับพวกเขาอย่างรวดเร็วเร็วเข้าพอไปถึงอีกหลายคนก็วิ่งมาสมทบเช่นกันขณะนั้นไฟฟ้าสำรองจากเครื่องปั่นไฟที่พวกเราเตรียมมาก็เริ่มทำงานขึ้นวงจรต่างๆของระบบไฟฟ้าสำรองทำงานอย่างต่อเนื่องเครื่องถ่ายวิดีโอก็เริ่มทำงานเช่นกันห้องนี้แหละเร็วพังเข้าไปเลยผมพุ่งร่างเข้าไปเป็นคนแรกพร้อมกับกดชัตเตอร์ถี่ยิบแสงไฟจากแฟลชทำให้ทุกคนมองเห็นแต่ความว่างเปล่าอะไรกันก็ห้องนี้ลุงชาญนอนกับอาจารย์อีกสองคนไม่ใช่เหรอแล้วนี่พวกเขาหายไปไหนกันหมดแล้วเสียงที่ร้องขอความช่วยเหลือเมื่อกี้ล่ะมันมาจากไหนทุกคนวิ่งไปที่หน้าต่างแล้วมองออกไปรอบๆบ้านซึ่งขณะนั้นไฟฟ้าได้สว่างไปทั่วลานบ้านแล้วแล้วสามคนนี้หายไปไหนมีแต่ที่นอนจะว่าเขาตะโกนแล้วกระโดดหน้าต่างออกไปก็ไม่ใช่บ้านพักสูงออกอย่างนี้จะวิ่งออกทางประตูก็ไม่ใช่เพราะประตูก็ยังปิดอยู่นี่นะยุ่งแล้วสิเราวางสายไฟฟ้าแรงสูงเอาไว้รอบบ้านเพื่อจับคลื่นไฟฟ้าของวิญญาณนี่ถ้าพวกเขาทั้งสามเพ่นหนีแล้วไปเหยียบสายไฟเข้าเป็นเรื่องแน่ปิดกระแสไฟฟ้าแรงสูงที่รอบบ้านลงก่อนแล้วลงไปหาดูพวกเขาสิว่าอยู่ไหน แล้วพวกเราทั้งหมดก็วิ่งลงมาจากบ้านรับรองไปยืนรวมกันอยู่ที่ลานหน้าบ้านต่างก็ตะโกนเรียกชื่อของสมาชิกที่หายไปคุณวิวัฒน์ลุงชาญหมอมานะพวกคุณหายไปไหนกันหมดโอ้ยอยู่ไหนโว้ยสิ้นเสียงเรียกร่างของคนทั้งสามก็วิ่งมาทางด้านชายป่าด้วยหน้าตาตื่นตระหนก อ๋อ โอ้ยเหนื่อย โน่นไงพวกคุณไปไหนกันมาทำให้พวกเราเสียแผนหมดผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกผมทั้งสามคนพอสะดุ้งตื่นก็พบว่าเราทั้งสามคนนอนอยู่ในชายป่าโน้นจริงๆนะครับอาจารย์แล้วเสียงที่พวกคุณร้องขอความช่วยเหลือล่ะก็ได้ยินชัดเจนว่ามันดังมาจากห้องนี้เปล่านะพวกผมไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเลยนะผมก็เปล่าร้องนะคำพูดที่ยืนยันของพวกเขาทำให้ชัยนรงค์ถึงกับโพล่งออกมาตรงๆพลังจิตกระแสสุดท้ายของดวงวิญญาณที่สิงอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนงั้นก็ผีนะสิพอกลับมาถึงกรุงเทพพวกเราก็ต้องคว้าน้ำเหลวเพราะกล้องถ่ายวิดีโอที่ฉายออกมานั้นไม่มีภาพของสิ่งแปลกปลอมอยู่ในห้องนั้นเลยแต่ที่แน่ๆพวกเราทุกคนก็โดนผีหลอกเห็นๆไม่มีอะไรเลยอาจารย์มีแต่ห้องเปล่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมเลยไม่มีอะไรสักอย่าง แต่ที่ฟิล์มม้วนสุดท้ายของผมสิครับมีภาพหนึ่งติดมาด้วยเธอคือใครกันแน่วิญญาณของเธอที่สวนพฤกษศาสตร์พุกแคจังหวัดสระบุรีถึงแม้ผมอยากรู้ว่าเธอเป็นใครแต่ผมก็ไม่ขอกลับไปพิสูจน์เป็นแน่แท้